สวัสดีครับอเนกตลาดจากจันทบุรีนะครับ วันนี้นะครับมีข่าวดีจะบอกนะครับ มีข่าวดีจะมาบอก เปลี่ยนทุกรายจ่ายนะครับ เปลี่ยนทุกรายจ่ายให้เป็นรายได้นะครับ ด้วยแอป Shopgenic นะครับแอป Shopgenic เปลี่ยนรายจ่าย ทุกรายจ่ายให้เป็นรายได้ ค่าน้ำค่าไฟ ค่า ผ่อนรถค่าเทอมลูก ค่าบัตรเครดิต ค่าซื้อของต่างๆนะครับ ที่จำเป็นใช้ในชีวิตประจำวัน จะสามารถเปลี่ยนเป็นรายได้ โดยผ่านแอป Shopgenic นะครับ สมัครฟรีนะครับ สมัครฟรี สมัครฟรี ท่านใช้จ่ายผ่านแอป Shopgenic ท่านจะได้เงินคืนนะครับ ถ้าใครอยากทำธุรกิจนะครับ เราสอนนะครับ เราจะสอนวิธีการทำธุรกิจให้นะครับ สามารถมีรายได้ห้าชั้นลึกนะครับ สามารถมีรายได้ห้าชั้นลึก ดูตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่างนี้นะครับ เมื่อวานนะครับ รายได้เมื่อวานนะครับ รายได้ของผมเมื่อวาน สี่พัน นะครับ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท เห็นไหมครับ ได้จริงนะครับ ได้จริงๆ นี่คือแอป Shopgenic เปลี่ยนทุกรายจ่ายให้เป็นรายได้นะครับ ใครสนใจ ที่จะใช้บริการนะครับ จ่ายค่าน้ำค่าไฟฟรี ก็โหลดเข้าไปเลยนะครับ โหลดแอป Shopgenic แล้วเข้าไปจ่ายผ่านแอป Shopgenic นะครับ ท่านก็จะมีเงินคืนกลับมา ด้วยตัวเองนะครับ แต่ท่านใดต้องการจะขยายเป็นธุรกิจ ท่านก็จะมีรายได้ ห้าชั้นลึกนะครับ ห้าชั้นลึก ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่าง ถ้าท่านชวนคนมาหนึ่ง สิบคนนะครับ ชั้นที่หนึ่ง ก็จะมีสิบคนนะครับ ถ้าชั้นที่หนึ่งท่านมีสิบคน แล้วสิบคนไปชวนต่อคนละสิบ ชั้นที่สองท่านจะมีหนึ่งร้อยคน ถ้า ชั้นที่สอง หนึ่งร้อยคนเข้าไปชวนญาติพี่น้องเขาอีกคนละสิบ ชั้นที่สามก็จะมีพันคน แล้วถ้าชั้นสามเขาไปชวนชั้นเพื่อนญาติพี่น้องเขาอีกคนละสิบ ชั้นที่สี่ก็จะมีหมื่นคนนะครับ ถ้าชั้นที่สี่คนเหล่านั้นไปชวนญาติพี่น้องของเขาอีกคนละสิบ ชั้นที่ห้าท่านก็จะมี คนเป็นแสนคนนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งเราไม่ต้องรู้จักเลยนะครับ เริ่มจากสิบคน แล้วสอนให้เขาไปชวนต่อนะครับ คนละสิบคนละสิบ ห้าชั้นท่านก็จะมีคนประมาณแสนคนนะครับ ถ้าทุกคนจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าเทอมลูก ค่าบัตรเครดิต ค่าผ่อนรถ ค่าผ่อนบ้านผ่านแอป Shopgenic อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ในอนาคตอะไรจะเกิดขึ้น รายได้จะเข้ามาหาท่านนะครับ ทุกเดือนทุกเดือนนะครับ จะมาหาท่านทุกเดือนทุกเดือนยกตัวอย่างอีกสามปีนะครับนับจากนี้ไปท่านมีองค์กร ห้าชั้นลึกสักแสนคน ใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าผ่อนรถค่าผ่อนบ้าน บัตรเครดิตค่าโทรศัพท์ มีรายได้ต่อบิลนะครับสักบิลแล้วสิบบาทยี่สิบบาทคุณคิดดูแสนคน จะเป็นรายได้เท่าไหร่นะครับเอาแสนคนไปคูณสิบบาทยี่สิบบาทนะครับท่านจะมีรายได้ มหาศาลนะครับและเป็น passive income เพราะว่าทุกคนต้องจ่าย ทุกคนต้องจ่ายอยู่แล้วหนีไม่พ้นนะครับต้องจ่ายค่าไฟต้องจ่ายค่าน้ำ ต้องจ่ายค่าเทอมลูกต้องจ่ายค่าผ่อนรถ นี่คือ passive income ที่แท้จริงนะครับ นี่คือ passive income ที่แท้จริง มาเลยนะครับใครสนใจโหลดได้เลยนะครับโหลดฟรี สนใจนะครับทักมาคุยกันได้นะครับจะสอนการทำธุรกิจให้นะครับสวัสดีครับ